สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการบันไดสายอาชีพเช่นเคยนะครับในวันนี้ครับผมจะพาน้องๆท่องไปในโลกของวิทยาศาสตร์แขนงหนึ่ง ที่เขาว่ากันว่าก่อให้เกิดเทคโนโลยีที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเราอย่างมากมาย ซึ่งวิทยาศาสตร์ที่ว่านี้ก็คือฟิสิกส์และผู้ที่ทำงานในศาสตร์ทางด้านสาขานี้ก็คือนักฟิสิกส์นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นครับรายการบันไดสายอาชีพของเราในวันนี้ จึงขออาสาพาน้องๆไปร่วมกันหาคำตอบกันครับว่าในยุคที่ความรู้ทางด้านฟิสิกส์นี้กำลังพัฒนามาได้ในระยะหนึ่งแล้ว ปัจจุบันนี้นักฟิสิกส์เขาทำอะไรกันบ้าง งานประเภทไหนที่ต้องอาศัยนักฟิสิกส์และความรู้ทางด้านฟิสิกส์นี้มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศชาติอย่างไร รวมถึงเราจะพาไปรู้จักกับนักฟิสิกส์ที่มีชื่อเสียงในยุคปัจจุบันกันครับว่าเขาได้สร้างผลงานอะไรให้กับโลกใบนี้บ้าง ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไร เราไปติดตามชมพร้อม ๆ กันได้เลยครับ
ยังมีคนอีกเป็นจำนวนมากนะครับที่ไม่รู้จักว่าฟิสิกส์คืออะไร เป็นศาสตร์ที่ศึกษาด้านไหน หรือแม้แต่นักเรียนที่กำลังเรียนวิชาฟิสิกส์อยู่ ก็ยังมีอีกหลายคนที่ไม่เข้าใจว่าเรียนไปเพื่ออะไรจำเป็นและสำคัญต่อชีวิตเรามากน้อยแค่ไหน ในวันนี้และในตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร จะเคยเรียนหรือไม่เคยเรียนฟิสิกส์มาก่อนหรือไม่ ลองมาทำความรู้จักกับฟิสิกส์ดูหน่อยนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่
ฟิสิกส์เนี่ยมันก็คือมาจากเรื่องของกายภาพ จริงๆแล้วเนี่ย ความหมายของมันก็คือเป็นศาสตร์ที่อธิบายถึงธรรมชาติ นะครับ ปรากฏการณ์ธรรมชาตินะฮะเป็นเรื่องของพลังงาน นะฮะเรื่องของการที่มีปฏิกิริยาซึ่งกันและกันของวัตถุ ของอะตอมนะครับ มันเริ่มมาจากตรงนั้น แต่บนพื้นฐานก็คือเป็นศาสตร์ที่สามารถจะอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆของธรรมชาติได้ นะอันนี้ก็คือภาพใหญ่ของของคำว่าฟิสิกส์ นะครับ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำอยู่ในปัจจุบันในชีวิตประจำวันเนี่ยเกี่ยวข้องกับฟิสิกส์ทั้งนั้น นะครับ ฟิสิกส์สามารถจะอธิบายได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป นะครับ ถ้าเราเดินไปด้วยความเร็วเท่านี้ นะครับ ในระยะทาง ระยะทางหนึ่ง เราสามารถจะบอกได้เลยว่า เราจะไปถึงด้วยเวลาเท่าไหร่ อันนี้เป็นการคิดง่ายๆ นะครับ มันมีสูตรถูกไหมครับ มันมีความสัมพันธ์ของมัน มันก็ขยายออกไปเรื่อยๆ เป็นปรากฏการณ์จนไปถึงบอกว่าเราสามารถจะรู้ได้ว่า โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์อย่างไร ตลอดจนมองออกไปไกลขึ้นไปอีก ก็มองออกไปว่าเรามีกี่กาแล็กซี่ นะฮะ อย่างมีอุกกาบาต อุกกาบาตจะวิ่งมาชนโลกไหม วงโคจรจะเป็นอย่างไร พวกนี้มันมีกฎแรงดึงดูดแรงโน้มถ่วงนะของวัตถุเนี่ยสามารถจะคำนวณได้อยู่แล้วนะครับ มันก็เป็นศาสตร์หนึ่ง
ความสำคัญของฟิสิกส์ไม่เพียงทำให้มนุษย์อย่างเราๆเข้าใจและรู้จักธรรมชาติมากขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่การเรียนรู้ด้านฟิสิกส์โดยเฉพาะการค้นพบธรรมชาติในด้านต่างๆ ผนวกเข้ากับความช่างคิด ช่างทดลอง ช่างประดิษฐ์ของมนุษย์ได้ก่อให้เกิดความมหัศจรรย์ที่ถ้าย้อนเวลากลับไปเมื่อร้อยปีก่อน คงจะไม่มีมนุษย์คนไหนจินตนาการได้ว่าจะเกิดสิ่งต่างๆที่ไม่คาดฝันขึ้นบนโลกใบนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตประจำวันตั้งแต่คุณตื่นขึ้นมา ไม่ต้องอะไร แค่เราเปิดตามาเรามองเห็นอะไรพวกนี้เนี่ย เรามองเห็นได้อย่างไร นะฮะเราก็อธิบายได้ถ้าเรารู้ฟิสิกส์พื้นฐานเช่นเราสามารถจะมองเห็นได้ก็เพราะว่าแสงเนี่ยที่มันมาจากแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยตกสะท้อนกับวัตถุ เข้าตาเรา นะครับและในตาเราก็คือมีเรตินาที่จะรับแสงอันนั้น ลืมตาขึ้นมาตั้งแต่ใช้ชีวิตประจำวันตั้งแต่ต้นจนถึงตอนปลายเนี่ยคือเกี่ยวข้องกับฟิสิกส์ทั้งนั้นแต่เพียงแต่ว่าเราไม่รู้พอฟิสิกส์ทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นฐานที่ถูกแปลงไปละไปเป็น ในเชิงของวิศวกรรมออกมาเป็นอุปกรณ์ออกมาเป็นสิ่งที่เราใช้ นะครับแต่จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำอยู่เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของของฟิสิกส์ทั้งนั้น
ความทันสมัยและความก้าวหน้าของเทคโนโลยีดังกล่าวล้วนแล้วแต่มีจุดตั้งต้นจากการศึกษาหาความรู้ด้านฟิสิกส์ทั้งสิ้นและบุคคลผู้ศึกษาค้นคว้าทดลองศาสตร์ด้านนี้เราเรียกพวกเขาว่านักฟิสิกส์ งานของนักฟิสิกส์นั้นศึกษาธรรมชาติตั้งแต่สิ่งเล็กมากเช่น อะตอมและอนุภาคย่อยไปจนถึงสิ่งที่มีขนาดใหญ่มหาศาลเช่นจักรวาลโดยจะขอยกตัวอย่างนักฟิสิกส์ที่เป็นที่รู้จักและมีผลงานเด่นในทฤษฎีต่างๆดังนี้นะครับน้องๆ เซอร์ไอแซคนิวตันนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ผู้สร้างทฤษฎีแรงโน้มถ่วง เจมส์คลาร์กแม็กซ์เวลล์เจ้าของทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้า และนักฟิสิกส์ที่น้องๆน่าจะรู้จักอย่างดีเลยนะครับและมีชื่อเสียงที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ ก็คือไอน์สไตน์นั่นเองผู้โด่งดังด้วยทฤษฎีสัมพัทธภาพ นักฟิสิกส์ได้รับการจ้างงานในหลายสาขาอย่างต่ำที่สุดต้องเป็นผู้จบการศึกษาระดับปริญญาตรีแต่โดยส่วนใหญ่โดยเฉพาะในงานวิจัยต้องการผู้จบการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาเอกดังนั้นนิสิตนักศึกษาจึงต้องเน้นความเชี่ยวชาญไปทางสาขาเฉพาะสาขาใดสาขาหนึ่งได้แก่ดาราศาสตร์ฟิสิกส์ Astrophysics ชีวฟิสิกส์ Biophysics ฟิสิกส์เชิงเคมี Chemical Physics ธรณีฟิสิกส์ Geophysics วัสดุศาสตร์ Material Science ฟิสิกส์นิวเคลียร์ Nuclear Physics ทัศนศาสตร์ Optics ฟิสิกส์ของอนุภาค Particle Physics และฟิสิกส์พลาสมา Plasma Physics เป็นต้นนั่นเอง ส่วนผู้จ้างงานของนักฟิสิกส์ที่สำคัญมี สาม กลุ่มได้แก่ สถาบันการศึกษานะครับ สถาบันวิจัยของรัฐบาล และอุตสาหกรรมภาคเอกชน ซึ่งนับเป็นผู้จ้างรายใหญ่ที่สุดในประเทศอุตสาหกรรมที่พัฒนาแล้ว และในที่นี้นั่นเอง บันไดสายอาชีพขอนำเสนอตัวอย่างนักฟิสิกส์ที่ทำงานในหน่วยงานของรัฐบาลครับน้องๆ และนี่ก็คือ ดอกเตอร์ชาญวิทย์ จิตยุทธการ นักฟิสิกส์หนุ่มที่ทำงานอยู่ในบริษัท Western Digital ประเทศไทยจำกัด บริษัทยักษ์ใหญ่ที่ผลิตอุปกรณ์ภายในคอมพิวเตอร์ และนอกจากนั้น ดอกเตอร์ชาญวิทย์ยังดำรงตำแหน่งอาจารย์สอนฟิสิกส์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยควบคู่ไปด้วยนะครับน้องๆ
ผมสอนหนังสือที่จุฬา ระหว่างกลางก็ เป็นอาจารย์ไปจนกระทั่ง ก็ไปช่วยงานอยู่กับเอกชนอยู่ บ้างเพราะว่าก็มีโรงงานที่ มีปัญหาเราก็เข้าไปช่วยก็อาจจะเป็นโรงงานที่เคลือบฟิล์มอะไรอย่างนี้ ก็เป็นที่ปรึกษาไปสุดท้ายก็ ไปช่วยงานอยู่ที่ วิจัยและพัฒนาของบริษัท Western Digital ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตฮาร์ดดิสก์ ในเมืองไทยหน้าที่หลักของผมก็คือไป อยู่ในส่วนของวิจัยและพัฒนาของหัวอ่านเขียนสำหรับฮาร์ดดิสก์รุ่นใหม่ ที่เรายังไม่ได้ใช้กันณตอนนี้แต่จะไปใช้กันอีกทีประมาณ อีกหลายปีข้างหน้าก็คือเริ่มพัฒนาตั้งแต่วันนี้เพื่ออีกหลายปีข้างหน้าเราจะได้ใช้ นะครับตอนก็จะอยู่ในส่วนวิจัยและพัฒนาตรงนั้น
ขึ้นชื่อว่าฟิสิกส์ หลายหลายคนคงจะมองเห็นสูตรนับพันที่ต้องจดจำ และการคำนวณตัวเลขต่างๆมากมาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดจากความเข้าใจจากการเรียนรู้หรือสั่งสมมา จนทำให้นักฟิสิกส์สามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพในปัจจุบัน โดยการนำไปพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ ที่มีอยู่ให้ดีมากขึ้น เพื่อให้มนุษย์เรามีโอกาสได้ใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัย สะดวกสบาย และราคาประหยัดด้วยนะครับน้องๆ
พื้นฐานเลยก็คือว่าผมเนี่ยก็ เรียน ฟิสิกส์ก็ชอบเพราะว่ามันเป็นวิชาที่ใช้ ความรู้ทางด้าน ของคณิตศาสตร์แล้วก็ความรู้ที่ ต้องพยายามมีที่จะเข้าใจธรรมชาติวัสดุความแข็งแรงของวัสดุ เรื่องของกลไกเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของสสารที่เกี่ยวข้องด้วยความสนใจของฟิสิกส์เป็นพื้นฐานเนี่ย มันก็เลยทำให้เรียนได้ นะครับ ไม่รู้สึกว่าฟิสิกส์เป็น อของยาก ก็เลยคิดว่าเรื่องงานเนี่ยสำหรับเด็กๆคง คิดมากแต่สำหรับผมไม่เป็นปัญหา ถ้าเราเข้าใจเราเรียนได้คิดว่ายิ่งมีนักฟิสิกส์ในเมืองไทยน้อยก็หมายว่าคนแย่งงานกันน้อย เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ฟิสิกส์ดีๆโอกาสที่คุณได้งานน่าจะได้ง่ายกว่าเรียน engineer ซะด้วยซ้ำ คิดว่าอย่างนั้น ก็เลยเป็นเหตุผลว่า เริ่มเลือกสนใจ เรียนมา
การทำงานของผู้ประกอบอาชีพนักฟิสิกส์ถือเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่นักฟิสิกส์จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง นอกเหนือจากนี้แล้วยังมีงานอื่นๆอีกเป็นจำนวนมากนะครับที่ต้องอาศัยผู้ที่มีความรู้ด้านฟิสิกส์ยกตัวอย่างเช่นนักวิจัยและผู้ช่วยนักวิจัยอาจารย์ในมหาวิทยาลัยนักฟิสิกส์ที่ทำงานภายในโรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตสินค้าจำพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ทางการแพทย์และเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นต้นนะครับซึ่งสามารถสมัครงานตามหน่วยงานกรมกองต่างๆเช่นกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กรมแพทย์ทหารบกมหาวิทยาลัยกระทรวงศึกษาธิการกรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือ กรมอนามัยสิ่งแวดล้อมกรมอุตุนิยมวิทยากองพิสูจน์หลักฐานกรมตำรวจกองฟิสิกส์หลักฐานสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ กองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศหรืออาจจะเข้าทำงานในภาคเอกชนก็ได้นะครับ
คุณสมบัติพื้นฐานของนักฟิสิกส์ที่ควรจะต้องมีในมุมมองผมผมก็จะมองว่าควรจะเป็นคนที่พยายามอยากจะรู้ว่ามันทำงานยังไง มากกว่าที่จะใช้มัน เราใช้ฟิสิกส์เพื่อที่จะเข้าใจถึงหลักการ รู้ลักษณะเฉพาะของของมัน เราต้องเป็นคนที่อยากรู้ตรงนั้น พอเราอยากรู้เราก็จะหาคำตอบผมคิดว่าคณิตศาสตร์ต้องดี เป็นคนที่เปลี่ยนของยากให้เป็นของง่ายได้
ว่ากันว่านะครับความลับของธรรมชาติยังมีอีกมากมายเลยนะครับที่มนุษย์เรายังไม่สามารถไขออกมาได้รวมถึงทฤษฎีบางทฤษฎีที่ถูกคิดค้นขึ้นมาก็อาจถูกลบล้างได้ในไม่ช้าครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับว่างานของนักฟิสิกส์จะหมดไปตราบใดที่มนุษย์เรายังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ฟิสิกส์มันก็เดินหน้าของมันต่อไปเรื่อยๆแหละครับ เอาละครับตอนนี้เราก็ได้รู้จักกับงานในโลกของนักฟิสิกส์กันไปแล้วต่อไปครับเราจะไปดูกันว่าโลกของการเดินบนเส้นทางก่อนจะมาเป็นนักฟิสิกส์นั้นเขาจะต้องเรียนสาขาใดจะยากง่ายขนาดไหนเรามาติดตามชมกันต่อได้เลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะประกอบอาชีพนักฟิสิกส์มีเส้นทางไม่ยุ่งยากครับไม่ซับซ้อนด้วยเป็นผู้สำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายสายวิทยาศาสตร์สอบเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาโดยใช้ระยะเวลาการศึกษา สี่ ปี เมื่อสำเร็จการศึกษาจะได้รับปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตวทบสาขาฟิสิกส์นั่นเองซึ่งสถาบันที่เปิดสอนหลักสูตรนี้ก็มีไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับน้องๆ
ก็คืออยากเป็นนักฟิสิกส์ก็ต้องอย่ากลัว นะครับคำว่าฟิสิกส์อันที่หนึ่งต้องมองเห็นว่าฟิสิกส์เนี่ยก็จริงๆก็เหมือนกับกฎหมายแต่มันเป็นกฎของธรรมชาติ นะครับซึ่งมันก็มีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจที่เราควรจะไปเรียนรู้แล้วก็ไปเข้าใจกฎของธรรมชาติอันนี้ใช่ไหมครับเพื่อต่อไปถ้าเกิดเราโตขึ้นไปแล้วเราสามารถจะอธิบายอะไรได้อันนั้นก็คือส่วนที่หนึ่ง นะครับส่วนที่สอง เราก็ต้องคิดว่าเมื่อเราสนใจในการที่จะค้นหาอะไรแล้วเนี่ยอะไรที่เป็นความท้าทายแล้วเนี่ย เราก็ต้องสร้างความเข้าใจนะครับหรือสร้างตัวเราเองเนี่ยให้เป็นคนช่างคิดช่างวิเคราะห์ช่างถามเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องเป็นคนมีเหตุมีผล นะทำอะไรจะต้องมีที่มาที่ไป นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีแนวคิดยึดมั่นในตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วเราชอบเลขชอบคณิตศาสตร์ การคณิตเราเราทำคำนวณไม่มีปัญหานะครับเราเป็นนักฟิสิกส์ที่ดีได้เพราะฉะนั้นนักฟิสิกส์ผมคิดว่าอนาคตของนักฟิสิกส์ ที่จะเป็นนักฟิสิกส์ไทยมีให้เลือกหลายด้าน นะครับ นะจะเป็นนักฟิสิกส์ ในเชิงที่จะไปค้นหาความรู้ใหม่ในเชิงฟิสิกส์ก็ทำได้นะครับก็จะมีห้องปฏิบัติการ ทั่วโลก นะครับที่เขา เปิดแขนรับนักฟิสิกส์ที่มีคุณภาพนักฟิสิกส์ที่เก่งๆเนี่ยอยู่ตลอดเวลา นะครับถ้าเราสนใจเรื่องนั้นเรื่องนี้ลึกๆจริงๆเนี่ยเขาก็ยินดีที่จะ เป็นสังคมที่ยินดีต้อนรับอยู่แล้วที่เราเข้าไปร่วมกันทำ
รายการบันไดสายอาชีพของเราหวังไว้เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับว่าในอนาคตอันใกล้นี้จะมีผู้ที่คิดค้นทฤษฎีสูตรใหม่ขึ้นมาโดยที่คนที่ทั้งโลกรับรู้ว่าเป็นคนไทยนั่นเองครับ และผมก็หวังไว้เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับว่าฝันของเราคงจะไม่ไกลเกินเอื้อมซึ่งน้องๆก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าอยากเป็นนักฟิสิกส์เราต้องเตรียมตัวกันให้พร้อมกันตั้งแต่วันนี้เลยนะครับเพราะว่าในอนาคตเราจะได้เพียบพร้อมไปด้วยความรู้และนำความรู้เหล่านั้นมาพัฒนาในประเทศชาติในลำดับถัดไปครับสำหรับวันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วแล้วพบกับอาชีพที่น่าสนใจได้ใหม่ที่ไม่แพ้กับอาชีพนักฟิสิกส์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ